สวัสดีค่ะ วันนี้แม่กาวมาชวนทำซอสอะโวคาโดค่ะ ไว้ทานกับสลัดหรือขนมปังก็ได้ค่ะ ไปดูกันค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างค่ะ อะโวคาโด น้ำผึ้ง พริกไทย น้ำมะนาว เกลือ นำทุกอย่างใส่โถเครื่องปั่นค่ะ ใส่อะโวคาโดลงไป ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำมะนาวครึ่งลูกค่ะ ใส่น้ำผึ้งสามช้อนโต๊ะค่ะ ใส่พริกไทยนิดหน่อยนะคะ อ๋อ แม่ลืมไปอย่างหนึ่งค่ะ ลืมนมจืดค่ะ แม่ใส่นมจืดไปหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ แล้วนำไปปั่นค่ะ ออกมาก็จะประมาณนี้ค่ะ ถ้าอยากมีรสชาติเผ็ดก็ใส่พริกลงไปได้นะคะ ทานคู่กับอาหารว่างก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ คลิปนี้แม่กาวขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ